พี่น้องขอบคุณนะครับ โอ้ยเฮ้ยสองคนแยกกันเลย
เฮ้ย
Test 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 โอเค
เอาใหม่
อ๋อ โอเคโอเค
เอาใหม่
ทางด้านของสาวเบสคำสิงห์คุณผู้ชมคะถึงขนาดขนลุกเลยค่ะเอ่ยปากว่าอุ๊ยของเขาแรงจริงๆหลังจากที่ขึ้นแสดงลิเกไมค์เนี่ยติดๆดับๆทางนั้นที่เธอบอกว่าเปิดไมค์แล้วค่ะเธอคนนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มากความสามารถนะคะสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ที่ล่าสุดเนี่ยเธอเองก็มีการไปขึ้นเล่นลิเกครั้งแรกนะคะกับคณะศรรามน้ำเพชรได้เลยค่ะที่วัดลานคาจังหวัดสุพรรณบุรีเธอเองเนี่ยมีการรับบทบาทเป็นน้องชบากับมีการโชว์ร้องสดบนเวทีทำให้บรรดาแม่ยกพ่อยกเนี่ยกรี๊ดกราดปรบมือสนั่นเลยนะคะแล้วเคมีการแสดงเนี่ยเข้ากันดีๆค่ะดีต่อใจแฟนๆถึงขนาดที่พ่อยกแม่ยกอ่ะเอ่ยปากชมสาวเบสไม่ขาดเลยค่ะบอกว่าเธอเนี่ยทำไมสวยจังทำไมมากความสามารถครบเครื่องขนาดนี้แถมไม่พอคืนนั้นคุณผู้ชมขามาลัยคล้องคลอเนี่ยเอาไปแบบจุกๆอีกด้วยค่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเบสเนี่ยเขาออกมาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เธอขนลุกหลังจากที่ขึ้นแสดงเนี่ยเพราะไมค์เนี่ยเกิดติดๆดับๆประมาณ 2-3 รอบด้วยกันเบสยืนยันนะคะว่าเธอมีการเปิดไมค์แล้วอย่างแน่นอนทำให้เธอถึงขั้นบอกว่าโอ้ยของเขาแรงจริงๆแหละแต่ก่อนหน้านี้ค่ะหลายคนบอกว่าไม่ไหว้หรือเปล่าเธอบอกว่าเธอได้มีการไหว้ก่อนขึ้นแสดงแล้วนะคะแล้วก็บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเธอเนี่ยตั้งใจจะขอมาสนุกด้วยไม่เน้นสวยงามเพราะรู้ตัวว่าไม่น่าจะเน้นสวยงามได้แล้วก็แบบเน้นไปสายตลกเฮฮามากกว่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเธอก็เจอมากับตัวนะคะก็เลยออกมาบอกอุ๊ยของเขาแรงจริงๆแหละก็ถือได้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ